สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุขฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ว่างๆก็มาอัปเดตวัวให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นวัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับ เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ตัวนี้ตอนอายุ 5 วันนะครับ วันนี้เขาได้อายุประมาณ 15 วันนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ชมนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 20 มิถุนา65 นะครับ ชมตอนนี้เริ่มดูดีขึ้นนะครับ เพศเมียนะครับตัวนี้ เนื้อหนังเริ่มมานะครับ โครงสร้าง นี่ครับ สีโบ๊ทนะครับ นี่นะครับ แม่เขาไซส์ใหญ่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวัวที่ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้บีฟมัตเตอร์นะครับ เดือนกว่าๆครับ เกือบ2 เดือนครับ ตัวนี้เป็นลูกของฟิวชั่นนะครับ รอจด C1 นะครับตัวนี้ นี่แม่ของเขานะครับ ตัวนี้จะสวยกว่าพี่สาวนะครับ ขากระดูกโครงสร้างใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้ติดจองนะครับ ติดจองให้กับลูกค้าอำเภอนางรองนะครับ อายุ3เข้า4 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มใส่คุ้มนะครับ ฝึกให้เขาเชื่องนะครับ หญ้าก็เริ่มเขียวนะครับ ประมาณนี้นะครับวัวที่ฟาร์มนะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับศรีสุขฟาร์มด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ